หน่อไม้ใส่หมูจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้หมกหน่อไม้ใส่หมูแซ่บแซ่บจ้าพี่น้องจ้าไปค่ะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่น้องวุ้นกับพาเข้าครัวคือเก่าจ้าเนาะหลังจากว่าได้เข้าครัวหลายมื้อเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ไปเบิ่งเมนูนำกันเลยจ้าว่าแม่น้องวุ้นสิมาเฮ็ดอีหยังสู่ลุงป้าน้าอากินค่ะไปเบิ่งนำกันเลยจ้าพี่น้องจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้ของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นสิหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้านี่หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแม่น้องวุ้นก็ได้เตรียมเครื่องปรุงไว้หมดทุกอย่างแล้วเด้อจ้าเด้ออันนี้ก็สิเป็นต้นหอมใบแมงลักเนาะค่ะเนาะหรือว่าตักไอ้ผักนางตูเนาะค่ะเนาะอันนี้สิเป็นหน่อไม้ที่แม่น้องวุ้นเคี่ยนเองเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเองต้มเองออกมาแล้วก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สิเป็นเครื่องที่ตำไว้เนาะค่ะก็สิมีพริกไอ้ตะไคร้หอมแดงเนาะค่ะทางนั้นก็สิเป็นหมูสามชั้นจ้าอันนี้สิเป็นน้ำยานางแกทางนี้ก็สิเป็นเครื่องปรุงค่ะข้าวคั่วผงชูรสรสดีปลาแดกเนาะค่ะเนาะไปค่ะเฮาไปลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิลงมือเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูเลยเนาะค่ะเนาะขั้นตอนแรกไปเลยเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ แม่น้องวุ้นก็สิใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ที่เฮาเคี่ยนไว้เนาะค่ะเนาะ หน่อไม้ลงไปจ้าพี่น้องตามด้วยเครื่องที่เฮาตำไว้จ้าก็สิมี พริก ตะไคร้หอมแดงใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะใส่เครื่องลงไปเลยจ้านี่ หมูสามชั้นจ้าพี่น้องหั่นไว้เรียบร้อยตอนนี้ไงเลยพี่น้อง นี่ค่ะใส่ลงไปเลยจ้าไม่ยังก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ สูตรแม่น้องวุ้นเด้อนี่เด้อจ้าผู้ใดสิทำตามก็ได้เด้อจ้าเด้อสำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะค่ะเนาะนี่พี่น้องจ้า มาเริ่มเติงต่างแต่เนาะแม่น้องวุ้นนี่ นี่ค่ะ ใส่อันนี้ลงไปเรียบร้อยเมื่อแล้วเนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็สิเริ่มปรุงเลยเด้อพี่น้องเด้อเฮาสิหยอดน้ำมันเอ้ยหยอดน้ำมันพะนะหยอดน้ำยานางจักน้อยเนาะค่ะเนาะให้มันอุ่นตุ่นค่ะนี่น้ำยานางแม่น้องวุ้นปั้นไว้เนาะค่ะเนาะ หยอดน้ำยานางลงไปเลยจ้ะให้มันมีน้ำจักน้อยเนาะค่ะเนาะ ตามด้วยปลาแดกค่ะพี่น้องจ้าสูตรแม่น้องวุ้นนะคะ ปลาร้าหนึ่งทัพพีเลยจ้ะจวกลงไป ผงชูรสจ้ะพี่น้องจ้าใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผงชูรสแม่น้องวุ้นสิเมื่อเราตัวนี่ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วนี่มันแทนข้าวบีข้าวเบียร์ก็ได้เด้อจ้าเด้ออันนี้เป็นข้าวคั่วจ้ะพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปนะจ้าเนาะ เห็นบ่เนาะกล่องมือนี้ ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะพี่น้อง ตามด้วยรสดีจ้ะพี่น้องจ้ารสดีค่ะ นี่ซ้ำนี่แหละค่ะก็เรียบร้อยแล้วเราเฮาก็สิคนให้เข้ากันเนาะจ้าเนาะ พี่น้องจ้าเฮาก็สิมาคนให้เข้ากันเลยเด้อสูตรของแม่น้องวุ้นคนสิบ่ใส่ทัพพีเด้อจ้าเด้อมันบ่ค่อยเข้ากันแม่น้องวุ้นสิเอาถุงยางซุบมือแบบนี้แหละก็ขยำเลยจ้าพี่น้องจ้ามันจังเข้ากันเข้าพริกเข้าแกงเข้าทุกอย่างแหละจ้า แบบนี้เลยค่ะ เป็นมกหม้อเด้อค่ะเด้อบ่ได้มกตองเด้อมื้อนี้เด้อใบตองบ่มีจ้ะใบตองที่แม่เพิ่นฝากมาตั้งมื้อพุ่นมันก็เหี่ยวหมดแล้วเนาะใส่ตู้เย็นไว้มันก็กรอบคือเก่า นี่ค่ะขยำแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขยำแล้วมันก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเด้อนี่ นี่ล่ะค่ะหมกหน่อไม้ใส่หมูของแม่น้องวุ้นเนาะค่ะเนาะสูตรแม่น้องวุ้นจะขยำเอาเด้อบ่คนคันคนบ่ค่อยเข้ากันพี่น้อง นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะเฮาขยำเรียบร้อยแล้วมันก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้เนาะค่ะเนาะแม่น้องวุ้นก็สิเอาใส่หม้อแล้วก็ไปหมกกันเลยเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเฮาไปเอาใส่หม้อกันเลยจ้า พี่น้องจ้าแม่น้องวุ้นก็สิเทหมกหน่อไม้ที่เฮาเฮ็ดเข้ากันแล้วลงใส่หม้อไปหมกเลยเด้อจ้าเด้อ นี่แบบนี้เลย เพราะว่าบ่มีใบตองเนาะค่ะเนาะ เทลงในหม้อแล้วเฮาแตะให้มันแกบค่ะพี่น้องจ้า นี่ แบบนี้นะคะ แบบนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะบัดนี้เฮาก็สิเอาไปข้างเตาแก๊สเลยเด้อจ้าเด้อไปข้างไฟกันเลยจ้าพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะไปเลยค่ะ นี่หันมาข้างเตาเรียบร้อยแล้วแม่น้องวุ้นก็สิจุดแก๊สเลยเด้อค่ะเด้อได้เตาแก๊สไม่ดีมื้อนี้พ่อน้องวุ้นเพิ่นซื้อเตาแก๊สให้แม่น้องวุ้นละ สองพัน กว่าบาทเนาะค่ะเนาะตัวนี้มันจ้ะซื้อแต่ตัวนี้เพราะว่าถังเฮามีอยู่แล้วมาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้ะนี่แม่น้องวุ้นก็สิเปิดแก๊สเลยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะเปิดไฟไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะปิดฝาไว้เลยจ้ะพี่น้องจ้าเฮาจังมาเบิ่งกันตอนสุกมันสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะหน้าตาหมกหน่อไม้ของแม่น้องวุ้นจ้ะปิดฝาทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนี่ค่ะ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วจ้าจังมาเบิ่งกันเด้อจ้า จ้าพี่น้องจ้าหลังจากถิ่มไรได้ประมาณสิบนาทีแล้วเฮาสิมาเบิ่งหม้อหมกหน่อไม้ของเฮากันเลยเนาะจ้าเนาะว่าเป็นจังใดกันจ้าไปเบิ่งนำกันเลยจ้าสุกไปหอมไปเนาะค่ะเนาะ ว้าบ โอ้เกือบไหม้หม้อตัวนี้พี่น้อง ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องจ้าอุ่นตุนพอดีเลย นี่ค่ะก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแม่น้องวุ้นปิดแก๊สแล้วสิให้เบิ่งไกลๆเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูพี่น้องจ้า นี่ค่ะ หมกหน่อไม้ใส่หมูของแม่น้องวุ้นเนาะจ้าเนาะนี่ เดี๋ยวแม่น้องวุ้นสิตักออกใส่จานให้ลุงป้านาอาเสิร์ฟลุงป้านาอาเลยเนาะค่ะเนาะก็สิเป็นหน้าตาแบบนี้เด้อค่ะเด้อนี่หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นจ้ะพี่น้องจ้าเดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟลุงป้านาอากันเลยจ้า นี่จ้าเอาจานมาเรียบร้อยแล้วเรามาตักหมกหน่อไม้ใส่หมูใส่จานกันเลยจ้าจานกับจานใบบักใหญ่ละพี่น้องแม่น้องวุ้นนี่อีหยังต้องใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะคนคนใหญ่ก็ต้องเฮ็ดอีหยังก็ใหญ่ไปเลยเนาะค่ะเนาะนี่จ้ะตักใส่จานเลยค่ะสำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูของแม่น้องวุ้นพี่น้องจ้าโอ้ยหอมผักอีตูค่ะพี่น้อง หมกหม้อเด้อพี่น้องหมกหมกหม้อนี่ หมูสามชั้นเยอะมากเลยค่ะพี่น้อง หอมห้วยห้วยใส่น้ำยานางใส่ข้าวเบื่อเนาะจ้าเนาะ โอ้ยจานบักง่ายพี่มีหอดลูกโดดพี่น้องจ้า ขวดคักขวดแน่บ่ นี่จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูนะจ้าเนาะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นแต่งจานงามๆเกินพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าจัดใส่จานเรียบร้อยแล้วก็สิออกมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะนี่สำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูจานบักใหญ่คือเก่าละจ้านี่หมุนให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูของเฮามื้อนี้ค่ะนี่ หมุนจนวิ่นจ้าพี่น้องเสร็จเรียบร้อยค่ะหมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้าเนาะไปค่ะไปเสิร์ฟไปกินนำกันเลยจ้า จ้าพี่น้องจ้าสำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูของแม่น้องวุ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะจังมาส้มมาซิมกันเด้อจ้าสำหรับกับข้าวมื้อนี้ก็เฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูเนาะจ้าเนาะสันผู้ใดมักหรือว่าชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งกดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบายจ้า